นี่ปุ้ยนะครับ ออกลูกมาแปดตัวนะครับผมเนี่ย นะครับ ตัวผู้ห้าตัว ตัวเมียสามตัวนะครับ อ่าตอนนี้ น้องๆมีอายุได้สามวันแล้วนะครับ นี่ นี่ฮะ คือให้นมลูกบ่อยก็ต้องกินอาหารบ่อยครับ ต้องเทอาหารให้กินตลอดนะครับ ดูดเอาดูดเอาเลยดูที่พุงกลางกันหมดแล้วเนี่ย โอเคครับผม
ตัวแม่ล่ะ
นะ
แม่
ไปประชุม พี่มังกรครับเพิ่งตื่นครับ โอ้โห ตื่นเกือบเที่ยงเลยเนี่ย พี่มังกรเนี่ย โอ้โห ตื่นเกือบเที่ยงเลย ดูน้องๆเลย น้องตื่นเช้าไหมเนี่ย น้องๆอะตื่นมากินนม ตั้งสามรอบแล้วเนี่ย
โอ้ตัวนี้ไม่ได้กินนม
เปลี่ยนกัน โอเคครับผม